สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้านางพามาดู ปลาน้ำข้นทุกคนปลาน้ำแห้งเนี่ยดูสิ เยอะเลย น้ำแห้งแล้วนางก็ เนี่ยอยู่ตรงขี้ตมเนี่ย ดูสิดูสิ เนี่ย เยอะเลยทุกคน เนี่ย มีหลายปลาด้วยนะ เนี่ย มีหลายปลาด้วย เนี่ย เมื่อเช้านี้เจ้านางก็เอาน้ำมาใส่ทุกคน เอาน้ำใส่เนาะสงสารเนาะสงสารน้องเนาะ ดูสิทุกคนมาดู มาดูปลาน้ำข้อนปลาน้ำข้อนจ้า เนี่ย ปลาน้ำข้อนนี่กระดุกกระดิกอยู่นี่ ปลาน้ำข้อนปลาน้ำข้อน เนี่ย กระดุกกระดิกอยู่นี่ทุกคน ดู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  กระดุกกระดิบอยู่นี่ดูดูดู ทุกคนนี่ปลาน้ำข้อนปลาน้ำข้อนนั่นนั่นนั่น โอ้ตายตาย ตายตายตายของเจ้านาง โอ้ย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 ตาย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  วันนี้เจ้านางมาดูพามาดูปลาน้ำแห้ง บ้านเจ้านางก็ว่า ปลาน้ำแห้งปลาน้ำข้อนทุกคน กระดูกกระดิก เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีมุดอยู่ตามขี้ตมเนี่ย ตามขี้ตมทุกคน ดุกดิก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 ทุกคนดู ดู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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้ตมก็ถูก โอ้ยโอ้ยขี้ตมก็ถูกกล้องเจ้านางหมดละ อืม เนาะเขาก็ต้องการน้ำทุกคน น้ำก็แห้งเนาะ ร้อนจัดน้ำก็แห้งเลย ดูสิ เนี่ย ปลาน้ำแห้งปลาน้ำแห้งทุกคนมีทุกปลาเลยเนี่ยอยู่เนี้ยกระดูกกระดิกกระดูกกระดิกเนี่ยกระดูกกระดิก ปลาน้ำแห้งปลาน้ำแห้งทุกคน พี่น้องทุกคนมาเบิงมาเบิง ปลาน้ำแห้งจ้าปลาน้ำแห้งปลาน้ำขอนจ้า เด้อมาเบิงเอาเด้อมาเบิงเด้อทุกคนดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิกมันมีปลาช่อนน้อยด้วย ปลาช่อนน้อยด้วย นี่ นี่มีตรงนี้ด้วย นี่มีตรงนี้ด้วย โอ้ยเนี่ยดูสิ ไม่มีน้ำนะทุกคน เนาะน้องไม่มีน้ำนะน้องก็จะขึ้นมา เนี่ย อืม ดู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  น้องไม่มีน้ำ ปลาน้ำข้นทุกคนปลาน้ำข้น มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาน้ำข้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ พามาดูปลาน้ำข้นจ้า พามาดูปลาน้ำแห้งจ้า